นี่คือช่วงเวลาที่แฟนเกมทุกคนต้องตื่นเต้น อัปเดตฟรีเวอร์ชัน 6.0 ของเกม ทูพ็อยนต์มิวเซียม ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อเร็วๆนี้ได้นำเอาความร่วมมือพิเศษกับเกมยอดฮิตอย่าง Vampire Survivors มาผสมผสานเข้าไปทำให้โลกของพิพิธภัณฑ์เต็มไปด้วยความแปลกใหม่ และน่าสนใจยิ่งขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนมาดูกันว่าทำไมมันถึงน่าติดตามขนาดนี้ สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือยังไม่คุ้นเคยกับเกมนี้ ทูพ็อยนต์มิวเซียม เป็นเกมจำลองการบริหารพิพิธภัณฑ์ที่ออกแบบมาให้สนุกสนานและเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง โดย SEGA ผู้พัฒนาเกมได้ประกาศปล่อยอัปเดตฟรีนี้อย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้โดยเพิ่มจุดสนใจใหม่ๆ หรือที่เรียกว่า POI ที่จะช่วยให้คุณขุดพบวัตถุจัดแสดงที่มาจากโลกของ Vampire Survivors ได้อย่างง่ายดาย และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด เพื่อเข้าถึงฟีเจอร์ใหม่นี้คุณต้องทำภารกิจ ให้สำเร็จระดับ 2 ดาวในโหมด Memento Mine ก่อนจากนั้นคุณจะปลดล็อกเส้นทางพิเศษ เพื่อออกเดินทางสำรวจแผนที่ใหม่ที่เกิดจากการร่วมมือกับ Vampire Survivors ซึ่งจะพาคุณไปยังสถานที่ต่างๆ ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความท้าทาย จากจักรวาลของ Vampire Survivors จะมีจุดสนใจใหม่ 3 แห่งให้คุณค้นหาได้แก่ ป่าคลั่ง ที่เต็มไปด้วยความโอลหม่านและภัยอันตราย ห้องสมุดเลี่ยมลาย ที่ซ่อนไว้ด้วยความรู้และความลับและ อภิมหาวิหาร ที่สง่างามแต่แฝงไปด้วยปริศนานอกจากนี้คุณยังจะได้ครอบครองวัตถุจัดแสดงใหม่ มากกว่า 10 ประเภทที่เกี่ยวข้องกับเกมนี้เช่น ชิ้นส่วนอุปกรณ์ปกรณัมและโบราณวัตถุดิเวนที่จะช่วยเสริมความน่าสนใจให้กับพิพิธภัณฑ์ของคุณ ลองนึกภาพดูสิ ไอเทมยอดนิยมอย่าง กระเทียม ที่มีประวัติศาสตร์ในเกม Vampire Survivors หรือ น้ำแห่งนักบุญ ที่เต็มไปด้วยพลังพิเศษสามารถนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ได้ตามปกติแต่นี่ยังไม่หมด คุณยังสามารถติดตั้งไอเทมเหล่านี้ ให้กับพนักงาน เพื่อให้โบนัสพิเศษ แก่ทีมสำรวจของคุณหรือแม้แต่ใช้ในการต่อสู้กับมอนสเตอร์ร้ายที่อาจเจอระหว่างทางทำให้ gameplay ของคุณไม่เพียงแต่สนุกแต่ยังเพิ่มความลึก และกลยุทธ์มากขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไป ในห้องสมุดเลี่ยมลายคุณจะได้พบกับหมวดหมู่ย่อยใหม่ชื่อ โบราณวัตถุ ซึ่งไม่เพียงแต่ให้ผลประโยชน์ต่างๆ เช่นเพิ่มประสบการณ์ XP ให้พนักงานแต่ยังดึงดูดตัวละครพิเศษอย่าง โพรัชโช จาก Vampire Survivors ให้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ในฐานะ VIP ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นผู้จัดการพิพิธภัณฑ์ที่โดดเด่นในโลกเกมจริง ๆ นอกจากนี้อัปเดตนี้ยังมาพร้อมกับการปรับปรุงอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อให้การเล่นเกมสะดวกสบาย และเพลิดเพลินยิ่งขึ้น เช่นปรับปรุงอินเทอร์เฟซ หรือเพิ่มความสมจริงให้กับการบริหาร ซึ่งจะช่วยให้ผู้เล่นมือใหม่เข้าใจและสนุกไปด้วยกันได้ง่ายขึ้น หากคุณเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกมแนวนี้คุณสามารถหาซื้อ ทูพ็อยนต์มิวเซียม ได้บนแพลตฟอร์ม PlayStation 5 Xbox Series XS Nintendo Switch และ PC ผ่าน Steam สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์อย่างเป็นทางการได้ที่ https://asia.sega.com/to-point-museum/in/ และนี่คือส่วนที่อาจทำให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจโต้แย้งว่าการนำเอา element จาก Vampire Survivors ที่เป็นเกมเอาชีวิตรอดมาผสมกับเกมบริหารพิพิธภัณฑ์แบบนี้อาจทำให้สูญเสียเอกลักษณ์ดั้งเดิมไปบ้างแต่สำหรับอีกฝ่ายหนึ่งมันกลับเป็นการสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ที่สดใส และน่าสนใจคุณคิดอย่างไรกับคอลแล็บนี้ มันจะช่วยให้เกมนี้ยอดเยี่ยมขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการเสี่ยงที่จะทำให้แฟนคลับดั้งเดิมรู้สึกผิดหวัง อย่าลืมแชร์ความเห็นและมุมมองของคุณในส่วนคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เพื่อให้เราได้แลกเปลี่ยนไอเดียกัน ทีมงานผู้จัดการเกมขอเชิญผู้อ่านทุกท่าน ร่วมเป็นแฟนเพจ Manager Game https://www.facebook.com/managergame ทาง Facebook เพื่อรับข่าวสารวงการเกมล่าสุด และอัปเดตที่น่าสนใจเพิ่มเติมครับ